แคทเธอรีนยิงมันโหเสียงหนูหล่อขึ้นมาเลยค่ะพี่ หนูรู้สึกหล่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนแอนนาเองนะคะ วันนี้ก็ขอ welcome สู่ vlog แอนนานะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพแล้ววันนี้เราก็เดินทางออกมาไกลนิดนึงนะคะ ตอนนี้แอนนาอยู่ที่พัทยาค่ะ ก็วันนี้นะคะอยู่ในสนามยิงปืนนะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของแอนนาเลย ที่ได้มายิงปืนหรือว่ามาทำกิจกรรมอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะมาคนเดียวไม่ได้เพื่อสร้างความสนุกสนานแล้วก็ต้องแบบมีทีมมีเพื่อนมานะคะ ก็วันนี้ได้เชิญน้องเฟิร์นมาด้วยนะคะ น้องเฟิร์นค่ะ น้องเฟิร์นนะคะตอนนั้นเรารู้จักกันตั้งแต่ตอนประกวด Miss Universe Thailand นะคะ นางเป็น MUT 28นี่ MUT 19 แปลว่าเลขจะห่างกันแต่ว่าเราสนิทกันมากนะคะ แต่ว่ามากกว่าน้องเฟิร์นก็คือมีทีมงานน้องๆหลายคนเลยจะเป็นทีมเดิมเลยมีน้องพีเคน้องก้องนะคะ แล้วก็น้องแพนด้านั่นเองแล้วก็พี่ๆทีมงานอีกหลายคนเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอพี่ที่เขาช่วยดูแลที่นี่ดีกว่า ให้เขาบอกความเป็นมานะคะ นี่ค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแอนนาสวัสดีครับคุณเฟิร์น
แนะนำให้หน่อยได้ไหมคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามยิงปืน LightBullet อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองนะครับที่มาเยี่ยมชมสำหรับการยิงปืนที่นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นสถานที่ในร่มติดแอร์แห่งแรกของเมืองไทย งั้นเวลายิงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพียงแต่ว่าขอให้รู้ว่าจะมายิงปืนที่นี่เราจะมีช่องยิงทั้งหมด 35 ช่อง เจ้าหน้าที่ RO ดูแลรับผิดชอบในการยิงสอนตั้งแต่วิธีการจับปืนเล็งจนกระทั่งสามารถประกอบกิจกรรมการยิงปืนได้เลย
ได้เลย
เดี๋ยววันนี้เชิญน้องแอนนากับน้องเฟิร์น
แอนนาแล้วก็น้องเฟิร์นค่ะ
นะครับลองไปยิงดูความมันความท้าทายครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ถ้าไม่เคยยิงปืน ผมว่าพลาดไปแล้ว
โอเค
ต้องมานะครับต้องมา
ตาหลับแล้วค่ะ
ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำทางด้านนี้นิดนึงนะครับเชิญเลยครับสำหรับปืนที่จะขอแนะนำนะครับ
โอเคค่ะ
ของเราจะมีด้วยกันทั้งหมดเป็นปืนมีอยู่2ประเภทนะครับปืนอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีปืนสั้นกับปืนยาวค่ะ
ว้าว
ไม่ถูกเหรอ
เก่งมากเลยถูกต้องครับปืนสั้นกับปืนยาว
จริงปะเนี่ย
แต่เราแบ่งประเภทชนิดของปืนไป อย่างปืนยาวตัวนี้ผู้ชายไทยทุกคนต้องยิงนั่นก็คือ.22 รอดอ
อ๋อ รอดอ
แต่คุณแอนนากับคุณเฟิร์นยิงไม่ได้ ถ้าเรียนรอดอป่ะฮะ
ทำไมคะ ไม่ได้เรียนค่ะไม่เคย
งั้นต้องไปเรียนรอดอถึงจะได้ยิงได้ครับ แต่อาชีวะเหรอ
อยู่วักกัน
อยู่ ยิงไม่ได้แต่วันนี้มาได้ยิงแน่
อ๋อ
.22 นะครับ
ค่ะ
อันดับที่2ก็คือปืนสั้น อันนี้เขาเรียกว่าปืนประจำตัวราชการตำรวจ
หนูเห็น
สมัยก่อนนี้เขาเรียกว่าลูกโม่ ต่อไปที่นิยมกันมากที่สุดก็คือก๊อก 9 มม
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นปืนประจำข้าราชการไปแล้ว และส่วนตัวนี้เป็นปืนท้าทายที่สุด นักเลงบ้านเราใช้กันก็คือ 11 มม หรือ .45 แล้วก็มาปืนอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าปืนเฝ้าบ้าน
อ๋อ
หรือเรียกว่าปืนกำนัน
อ๋อ คล้ายๆลูกซองนะคะ
ใช่ เป็นคุณพ่อเวลายิงปุ๊บจะหนีไม่พ้น
อ๋อ
เราก็มีให้ยิงที่นี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะจัดเป็นแพ็กเกจให้ยิงเลย ว่ามันสนุกสนานยังไง เร้าใจยังไง พร้อมหรือยังครับ คุณแอนนาคุณเฟิร์น
พร้อมค่ะพร้อมมากค่ะ
พร้อมครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูห้องอาวุธอันนี้เรียกว่าห้องอาวุธไหมคะ
ห้องเก็บปืนก็ได้ครับ
อ๋อเป็นห้องเก็บปืนนะคะก็เราก็ได้แบบสิทธิพิเศษนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ได้เข้าไปพร้อมค่ะพร้อมค่ะคุณพี่บอกว่าเมื่อไหร่จะเข้าไป
เชิญตรวจเองได้เลยครับ
ว้า วไม่มันให้ feel แบบเป็นสายลับอะทุกคนแล้วก็เรากำลังจะออกรบแล้วก็มาเลือกอาวุธกันนะคะเคยเห็นแต่ในหนังแบบแอคชั่นทุกคนมันมีหลายปืนมากเลยอะอันนี้เป็นฝั่งปืนยาว
ใช่ครับ ยิงยากสุดจริงๆอ่ะมันยิงง่ายหมดทุกกระบอกครับ
ถ้ายิงเป็น
ใช่ครับแต่ว่าเอาเรียกว่าแรง recoil เยอะที่สุดดีกว่า
แบบสะเทือนแบบแล้วมัน
แรงกระแทกแรงกระทำต่อเราเยอะที่สุดครับก็จะเป็นโซนนู้นครับจะเป็นปืนลูกซองไทก้าเห็นใช่ไหมครับไอตัวที่สองข้างล่างครับ
อ๋อลูกซองอันนั้น อ๋อ
จะเป็นลูกซองแต่ว่าปืนมันจะมีเยอะกว่านี้ครับเพราะว่าปืนบางส่วนเนี่ยถูกนำไปใช้รับลูกค้าด้านหลัง
อ๋อ
ถ้าตอนเอาปืนขึ้นมาเก็บไอแผงที่มันมีตะขอคล้องอยู่เนะครับมันจะเต็มหมดเลย
อืมแล้วปืนชนิดไหนที่เขานิยมมากที่สุดคะ
ปืนที่นิยมมากที่สุดส่วนมากที่เจ้าหน้าที่ใช้กันก็จะเป็นปืนขนาด9 มมครับ
อ๋อขนาด9มมคืออันปืนสั้นขนาด9 มม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ที่ส่วนมากเขาจะเลือกปืนพกถูกไหมคะ
ใช่ครับ
สามารถหยิบไม่ได้อ๋อหยิบ
หยิบได้ครับแต่ข้อควรระวังก็คือเวลาหยิบปืนนะครับนิ้วไม่เข้ากลุ่มไก
อ๋อถ้าสมมติว่าจะดูห้ามเข้าข้างในตรงนั้น
ใช่ครับแล้วก็ห้ามหันไป
ค่ะคนอื่นอ๋อขออนุญาตนะคะอู้
หาคนอื่น ใช่ครับ
เททลีนยิงมันแต่ว่าหนูเคยเล่นเกมปืนอยู่หนูว่าปืนที่เหมาะสำหรับหนูมากที่สุดนะคะมันคือปืนประมาณนี้หนูจำได้มันจะเป็นปืนที่
จะเป็นทรง AR ครับ
ไม่ได้โหลดเร็วเกินไปแล้วก็
ใช่
<laughs> เหมือนจับจริงแต่หนูเล่นเกมแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ต้องรอนานนะคุณพี่เข้าใจไหมเดี๋ยวก็เลยคิดว่าแบบนี้น่าจะ work ที่สุดคิดว่าถ้าอะไรที่มันไม่โหลดนานน่าจะมันนะ
ใช่ครับคือปืนพวกนี้ครับปืนโซนพวกนี้มันจะเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติก็คือขึ้นลำครั้งเดียว
ครับ อ๋อ
magazine บรรจุ25 นัด
ก็คือยิงเลย25นัดโดยที่ไม่ต้องบรรจุใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคแล้วว่าจะมีปืนที่มันแบบจะต้องเล็งอย่างเงี้ยมันก็จะโหลดนานหน่อยใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นปืนแบบตรงแบบ sniper แบบนี้หรือว่าตัวเนี้ยอันเนี้ยมันก็จะเป็น scope ซูมใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยครับเพราะว่ามันต้องขึ้นลำทีละครั้ง
อ๋อเมื่อขึ้นลำ อ๋อคือทีละลูกทีละลูกแต่ปืนอันนี้เป็นปืนที่หายากที่สุดในเกมที่หนูเล่นเลยนะ
ใช่ระยะไกล ก็ต้องเก็บ airdrop ครับ
ถ้าอยากเข้าได้นะคะแต่หนูก็ไม่จะไม่พูดอะไรกันนะเป็นเกมอะไรเอาเป็นว่ารู้กันใช่มันต้องเก็บ airdrop มาถึงจะได้แต่ยิงอันเดียวตายแต่อันอื่นไม่ตายแต่ว่าชีวิตจริงนัดเดียวก็ตายนะคะอันอื่น
ใช่ครับ แต่ว่าอันเนี้ย ขึ้น
แต่ว่าอันดับแรกก่อนที่เราจะไปยิงคือเราต้องเรียนรู้วิธีการจับปืนก่อนถูกต้องไหมคะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการจับปืนก่อนไปเริ่มเกมกันค่ะ
ต้อง
โหเสียงหนูหล่อขึ้นมาเลยค่ะพี่
<laughs>
หนูรู้สึกหล่อเลยค่ะจับนี้ก็คือ high ใช่ไหมคะจับ
ใช่ครับโทนไฮขออนุญาตนะครับเห็นไหมครับ
ประมาณนี้ให้มันให้นิ้วโป้งมันต่อเป็นหนูทำถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับนิ้วนี้จิกไว้เลยได้ปืนทำงานปกติ
โอเคค่ะพี่
ใช่ <laughs> เดินไกลได้เลยปกติ
ได้ขอบคุณค่ะมาเป็นปืนยาวบ้างไหมคะ
ปืนยาวเนี่ยถ้ายืนเนี่ยจะคล้ายๆการ์ดมวยลักษณะที่ยืนเหมือนการ์ดมวยเพราะว่านี่ครับสมมติว่าถ้าเกิดเรายิงขวาแต่เรายืนขวาไปเงี้ยมันก็ยืนอยู่ท่านี้ใช่ไหมครับ
เท่ดีนะคะอยู่แบบนี้
มันก็จะฝืนๆนิดนึงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ยืนการ์ดมวยครับซ้ายอยู่หน้าขวาอยู่หลังนะครับซ้ายเหมือนเดิมครับคุมโน้มตัวไปข้างหน้า
อ๋อ ขวาอยู่หลัง โอ้พี่เท่มากเลยอะ
แก้มแนบ เห็นไหมครับ
พี่ทำได้ไง
ใช่ครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะมันมองไม่เห็นมันไม่เห็นจุดแดงข้างใน
อ๋อ
มันมี red dot อยู่ข้างใน
ไม่ต้องติดขนตาเลยวันนี้เอาแก้มแนบตรงนี้แล้วก็
ใช่ ใช่ครับการแนบจะไม่ได้เอียงไม่ได้เอียงไปมองนะครับชะโงกหน้าไปตรงๆชะโงกหน้าไปตรงๆแล้วมองครับ
อ๋อท่ายากเลยนะคุณพี่ ขอลองได้ไหมคะ
ชะโงกหน้าครับไม่ใช่เอียง นะครับมันจะมีกล้องมันจะมีจุดแดงอยู่ข้างใน
หนูหน้าตาเหมือนพี่ยัง
โน้มตัวไปข้างหน้าครับไม่ทิ้งน้ำหนักไปข้างหลัง
โอเคครับ
เท้าหน้างอครับเท้าหน้างอ
หนูว่าหนูบอกกับปืนสั้น
ไม่ได้ยืนท่านี้นะ
โอเคค่ะ
นี่ครับประมาณนี้
ประมาณนี้โอเคอันนี้ก็คือพอเราเรียนรู้อะไรเบื้องต้นแล้วก็สามารถที่จะเข้าสนามจริงได้เลย
ใช่ ลงไปด้านล่างได้เลยใช่ครับ
โอเคค่ะงั้นเราไปเจอกันที่สนามจริงค่ะตอนนี้ก็คืออยู่หน้าสนามการทดลองยิงปืนนะคะอยากจะถามคุณพี่ว่าลักษณะของเสียงปืนที่เราได้ยินกันปังปังปังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับขนาดปืนหรือว่าขนาดลูกกระสุนยังไงบ้างคะพี่
เสียงนะครับมันจะแตกต่างที่ขนาดของกระสุน ครับถ้ากระสุนมันขนาดเล็กเนี่ยเสียงก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับความแตกต่างของปืนก็มีส่วน
ก็มีส่วน ได้งั้นเดี๋ยวหนูลองยิงก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆลองยิงเพราะว่าวันนี้อาจจะมีการแข่งขันกันนิดนึงโอเคนั้นเดี๋ยวให้พี่บรรจุได้เลยค่ะอันนี้เราจะลองจากปืนลักษณะ
ครับใช่ ใช่ ขนาด .22
2-2ก่อนก็คือปืนอันนี้
ใช่ครับ ใช่
โอเคค่ะเป็นปืนขนาดกลางๆแล้วกันค่อนไปทางยาว
ใช่ครับยกแก้มขึ้นครับปืนยังไม่ถูกขึ้นลำ โอเคครับปืนพร้อมทำงานได้เลยครับช้าๆ
ยิงต่อได้เลยใช่ไหมคะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะโอ้
โอเค
ว้าว บอกเลยชนะแน่นอนวันนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะโอ้แต่ว่าปืนนี้มันยิงง่ายนะคุณพี่เพราะมันเป็นในลูกกระสุนเล็ก
ใช่ครับ กระสุนเล็ก recoil ไม่เยอะกล้องช่วยเล็ง
อ๋อมันก็เลยง่ายแต่ว่าถ้าเป็นแสดงว่าปืนแบบนี้จะยากเพราะมันไม่
ถ้าเป็นปืนสั้นเนี่ยมันก็จะ อย่างนี้
งั้นหนูขอลองปืนระดับขึ้นมาเป็นปืนสั้นโอเคค่ะใจค่ะ
9 ม
<laughs> หนูจะเก็บใส่กรอบทอง โอ้จะเป็นลมอะ
เน้นสะใจครับไม่เน้นโซน
หนูว่าหนูมีปัญหาในการตาเอียงซ้ายนะคะ
ลองไปดูเอฟเฟกต์ในวิดีโอครับ
จริงเหรอ
ไฟมันจะเป็นรูปเลย
จริงเหรอคะ
ใช่
อ๋อในเอฟเฟกต์วิดีโอที่เขาเหมือนแบบในหนังกันใช่ไหมคะไฟมันจะเป็นรูปเหมือนระเบิดเลยป่ะคะ
ใช่แต่อันเนี้ยเป็นเอฟเฟกต์จากปืนล้วนๆไฟจะมาเป็นรูปเลย
โอ้ย
คนที่ยืนข้างๆเนี่ยจะเห็นไฟออกปาก
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ซ้อมกันมา ตอนนี้เราแบ่งเป็น2ทีมแล้ว เดี๋ยวเรามาแข่งเล่นเกมกันเล็กๆน้อยๆ มาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสำหรับวันนี้เนาะ
โอเคแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยบอกกติกาทั้งหมดเลยค่ะว่าเราเล่นยังไงบ้าง
ครับผมก็เกมที่จะเล่นนะครับก็เป็น Off คือมีเป้าเพจเหล็กนะครับฝั่งละ 5 เป้า จะให้บรรจุกระสุนนะครั้งละ 8 นัด 5 เป้าก็คือสามารถพลาดได้ 3 นัดให้แก้ตัว 3 นัดต่อรอบวิธีการก็คือจะปล่อยตัวพร้อมกันนะครับเริ่มยิงพร้อมกันตามเสียงสัญญาณนะครับ สัญญาณนี้นะครับ ใช้ pro timer standby สัญญาณนี้จบปุ๊บเริ่มยิงได้เลยทั้งสองฝั่งฝั่งไหนยิงเป้าเพจเหล็กล้มหมดก่อนเป็นฝ่ายชนะ การแข่งขันก็คือจะใช้การแข่งขัน2ใน3ในกรณีที่ทั้งสองฝ่ายยิงชนะกันคนละ1ครั้งจะมาตัดสินในรอบที่ 3 ซึ่งในรอบที่ 3 จะเลือกใครมายิงก็ได้ครับ คนที่ดีที่สุด2ใน 3ได้ครับ2ใน 3กติกาจะประมาณนี้
โอเค
ปืนเงื่อนไขปืนก็คือจะบรรจุ on one load ready ขึ้นลำปืนพร้อมใช้งานนะครับ หลังเสียงสัญญาณปุ๊บยกปืนขึ้นมา ยิงได้เลย
ได้ค่ะ
สองครับ
พัดค่ะ
ไม่แพ้นะไม่แพ้ครับไม่แพ้
แพ้ไม่เสียเลยนะ อายเลยนะ
อย่างนี้ครับพร้อมลงไป ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม แต่บาย
เรียบร้อย
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกยิงลงหมดเลย 5 นัด
และไม่ต้องไปส่งประกวดแล้วส่งยิงปืนเลย ส่งยิงปืน
ให้กำลังใจน้องเฟิร์นหน่อยค่ะสำหรับผู้ชนะเมื่อกี้ ให้กำลังใจน้องเฟิร์นก่อนเลย
นะอย่ามายุมหัวกันเองนะ ไปแข่งเองเถอะ มันมาตรฐานสูงเกินไปอ่ะ รู้งี้แข่งคนแรกดีกว่า
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม ก็ stand by
มันโดนแต่มันไม่ล้มอ่ะเธอ มันต้องเป็นยังไงหรอ มันโดนแต่มันไม่ล้มอ่ะ
เออเจ้าที่เลยนะ
น้องเฟิร์นยังไงเนี่ยเมื่อกี้
เมื่อกี้อ่อนให้เฉยๆหนูเลิกเล่นเถอะ ไปเล่นบาส
ยิงใหม่ครับยิงใหม่
อ๋อ
ทำไมคะ
เป้ามีปัญหาใหม่
อ้าว ยังไงนะคะพี่
น้องยิงโดนครับเป้ามีปัญหา reshoot ครับ reshoot Reshoot ครับ reshoot
เราอย่าดิ เดี๋ยวเรายิงไม่ลงนะ
ไว้เจ้าที่ก่อน
ไม่เอาไม่เอา
ไปพร้อม พร้อม ไป ผลการแข่งขันเป็นเอกฉันท์ครับ2-0ครับ
เย้ เป็นไงบ้างคะสองคน
บอกแล้ว
คนมันเก่งค่ะ
บอกแล้ว
เสียงขอเสียงหัวเราะของผู้ชนะหน่อยค่ะเร็ว
แกต้องโดนอะไรนะ
อันนี้คือสีหน้าของคนแพ้
ชนะจะพูดอะไรก็ได้ครับคนชนะจะพูดอะไรก็ได้
เก่ เออเป็นไงบ้างคะพูดถึงอีกทีมหนึ่งหน่อยว่าเขาเก่งไหม
ก็ ถ้าผมไม่อ่อนให้ก็น่าจะชนะไปแล้วครับ
เออแพนด้าล่ะ
เห็นว่าพี่เขาเป็นผู้หญิงครับ เห็นว่าพี่เขาเป็นผู้หญิง
อ๋อเราก็เลยอ่อนให้เออ
เต็มที่แล้วครับ
เออ
ได้แค่นี้ครับ
สนุกกันไหมคะทุกคนพวกเราสนุกไหมคะ
สนุกมาก รอเวลานี้มานาน
ไม่มันเหนื่อยแต่มันสนุกมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตแอนนาเหมือนกันที่ได้ทำแล้วก็มีการแบบเป็นเหมือนเป็นกิจกรรมแรกมั้งที่เคยทำ vlog มาที่ใช่ไหมคะที่เราแบบแบ่งเป็นทีมทีมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราจะต้องมีบทลงโทษเนอะเอาขอเบิกตัวน้องๆทั้งสองคนมาหน่อยค่ะ นะคะน้องแพนด้ากับน้องก้องนะคะเป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะ
สนุกครับ
ทำได้มันๆหน่อย รู้ยังว่าบทลงโทษคืออะไร จริงไหมบทลงโทษอยู่ในจานนี้เดี๋ยวจะให้น้องๆได้ทำสักอย่างเขาเรียกว่าได้กินละกันบอกไปเลยว่าได้กินแต่ว่ามันมีค่อนข้างเยอะถือว่าเป็นแบบเกมแรกๆเอา safe หน่อยคนละครึ่งพอคนละครึ่งพอนะคะ1 2 3คะแนน ขอบีบไปเลยนะ เอาบีบให้กันหรือบีบกันเอง
ให้กันดีกว่า
โอ้ คีมิโนโตะอีกแล้วคนละครึ่งให้คนละครึ่ง
พี่ไว้ก่อนพี่ไว้ก่อน
สวยๆ ไม่เธออย่างนี้ไม่ได้หรอ
โอ้โห
ไฟเลย
มา
ไม่มันทำไม่ได้มันต้องบีบให้กันเองเลยไม่ได้แล้วได้อย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องไขว้มันไขว้ไม่ได้ ไปขอออกจากตรงนี้
ปะจะให้เขาดู
มึงเกลียดกันวะเนี่ย พอแล้ว ขอทิชชู่ ขอทิชชู่
ลงครับ
เธอจัดการเลยสิเอาให้เม็ดออกมาเลย เอาให้เม็ดออกมาเลย
อย่าหลับตานะ
เอาให้ผล อร่อยไหมคะ
จุ๊บ
ถือว่าเป็นบทลงโทษเล็กๆละกันค่ะ เย้ เรียบร้อยแล้วนะคะกับกิจกรรมวันนี้เย้วันนี้แอนนาสนุกมากแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนต้องสนุกเหมือนกันสนุกไหมคะ
สนุกค่ะพี่แอนนา
จ้าใครนะคะที่อยากจะสนุกแบบพวกเรานะคะ หรือว่าอยากที่จะมาลิ้มรสและการยิงปืนที่จริงที่เราตัวอย่างในคลิปวิดีโอที่เราให้ทุกคนเห็นไปที่จริงเป็นแค่แบบชนิดปืนใช่เป็น simple ที่จริงมีอีกเยอะมาก
อืม simple นะ
ใครนะคะ อยากจะลองก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่ LightBullet ค่ะที่ศรีราชานะคะ มาสนุกด้วยกันค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องเฟิร์นมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะ
น้องเฟิร์นสามารถติดตามน้องเฟิร์นจากทางไหนได้บ้างคะ
ทาง IG เลยค่ะ หลักๆก็คือ f_wrpn นะคะ
น้องเฟิร์นคนสวยของเราไว้ EP หน้าๆก็มาจอยอีกนะคะ
ได้ยินดีค่ะ
ค่ะทุกคนนะคะอยากเห็นแอนนาไปทำกิจกรรมแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลย ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งในช่องแอนนาด้วยนะคะโฆษณาก็สามารถเข้าได้เลยนะคะ ก็พร้อมมากเลย ฝากแอนนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ไว้เจอกัน EP ถัดไป บ๊ายบายค่ะ